สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนาะพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันแรกเพิ่นเลยจ้า มาเบิ่งเพิ่นบอกว่า เด่นบนไม่ปักหลักแนวทางของ เอส เค อี เนาะจ้ะงวดที่แล้ว ศูนย์หนึ่งสอง มา ศูนย์ กับ หนึ่ง เนาะจ้ะงวดนี้ เก้าศูนย์หนึ่ง มาตัวพี่น้องจ้ามักกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทาง เอส เค อี เด่นบนไม่ปักหลักเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดใหม่วสันสิบหกพฤษภาเด่นบน สองเก้า สองศูนย์ สามเก้า และ สามศูนย์ เด่นล่าง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะคันมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วให้หนึ่งบนเนาะจ้างวดนี้ให้เจ็ดบนจ้าพี่น้องจ้าผู้ใหญ่แอนบิวเนาะจ้าให้เจ็ดบนพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเข่าดีค่ะพี่น้องคะอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหน่วยบนแอดวันชัยเนาะจ้ะ หน่วยสิบบนหนึ่งสองหกเจ็ด หนึ่งสองหกเจ็ดเพิ่นเลยจับได้หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองหก สองเจ็ดและหกเจ็ด สิบหน่วยบนแอดวันชัยค่ะพี่น้องขั้นมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่น สิบหน่วยบนงวดที่แล้วมาสามตัวเลยจ้ะ สิบหน่วยบนมาสามตัวเลยนะจ๊ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าหกเจ็ดแปด สิบหน่วยบนห้าหกเจ็ดแปด มาได้ถึงสามตัวเลยเนาะพี่น้องจากแนวทางของ เอส เค อี เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเสียงมาใหญ่แท้พี่น้องมาเบิ่งแนวทางของผมซื้อดำขับว่าสั่นอ่าเน้นๆเลยว่าสั่นศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสี่ สองตัวหนึ่งห้าและหนึ่งสี่เพิ่นฟันหนึ่งสี่เนาะพี่น้องจากแนวทางผมซื้อดำครับว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นว่ายังบ่แม่นใบจริงเนาะพี่น้องแต่ว่าเอาลองไปก่อนเพิ่นแกะสูตรมาเนาะจ้า เลขสูตรนี้ท่านแม่นของจริงเพิ่นเข้าดีมากเลยพี่น้อง สิบหน่วยบนเนาะจ้ะ หกเจ็ดแปด มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยตั้งแต่ยายไพศรีลงมานี่เข้าสู่งวดค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเข้าหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้หกเจ็ดแปดตัวใดสิมา เอ่อมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยแต่ว่าเป็นแนวทางบนอย่างเดียวนะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้พี่น้องค่ะ เข้าทุกงวดเลยพี่น้องบ่หลุดเลยเนาะจ้ะ แต่ยังบ่ทันได้เป็นเจ้าของเพิ่นลงเนาะจ้ะเขาเจ้าแจ้สูตรมา แคปหน้าจอไว้แต่ถ้าเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขสจการสร้างเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเจาะเอาหลักร้อยว่าซั่นหลักร้อยงวดที่แล้วมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเจาะหลักร้อยศูนย์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าเพิ่นเจาะอยู่ที่ศูนย์หลักร้อยศูนย์คือเก่าค่ะพี่น้องจากแนวทางสจการสร้างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางลาง ลางสั่นชุดเดียวงวดที่แล้วให้หกห้างวดนี้ให้สามเจ็ด เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงจันทร์ว่าสั่นพี่น้องว่าไปตามสูตรสามเจ็ดข้างล่างพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดสามมักกระจวดเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางดับล่างดับสนิทมิตรสหายว่าสั่นงวดที่แล้วดับศูนย์ล่างเอาอยู่ออกหกห้างวดนี้กระดับศูนย์ล่างคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเดียวแนวทางชุดเดียวบนเอาให้รวยไปเลยเก้าหนึ่งศูนย์ว่าสั่นงวดที่แล้วงวดนี้เพื่อนบอกว่าหนึ่งสองแปด หนึ่งสอง หนึ่งแปดและสองแปดมักกระจวดจาดพี่น้องจ้าชุดเดียวรวยเลยว่าสั่นพี่น้องคะอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงจันทร์ว่าสั่นพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมสูตรไม่ล่องเบิร์นเดอร์ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าร้อยบนงวดที่แล้วมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้หกหนึ่งสองเน้นหนึ่งก็สองหลักร้อยค่ะพี่น้องคะว่าไปตามสูตรเนาะค่ะขั้นแมนกระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปล่าง เอส สิบเก้า หกเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหกเนาะจ้ะ กันแปดห้ากับแปดเจ็ดจากแนวทางสรุปสองตัวล่าง เอส สิบเก้าเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรล่างเด่นว่าสั่น ลักซิบล่างเนาะพี่น้องของอาจารย์สมเนาะจะเอาของแอดอ่าเอเอกเนาะค่ะอาจารย์สมพะนะเอดเอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าสิบล่างเจ็ดกับเก้า มาพี่น้องตัวใดสิมาว่าสั่นว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์พี่เนาะค่ะ อาจารย์พี่เพิ่นให้มาเด่นล่างเนาะจ้ะเนาะเด่นล่างชนอยู่ที่เจ็ดและเก้าว่าสั่น เพิ่นเลยจับคู่ได้เลยเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสี่ เก้าสี่ เจ็ดหก และเก้าหกเนาะค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะคันมักกะจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางอาจารย์พี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แนวทางเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเทียบชนหน่วยล่างว่าสั่นงวดที่แล้วเทียบชนหน่วยล่างให้ห้ากับเก้าเนาะพี่น้องงวดนี้เทียบชนหน่วยล่าง หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งล่างหวยสิมาหาหกหรือหา ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า สิบ หน่วยบนแอดกัปตันเนาะจ้าเก้าหนึ่งสองว่ามาหลักสิบ ก็มาหลักหน่วยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เด่นบอ่าเลข
สวัสดีจ้าพี่น้อง
แนวทางเลขดับบนของอาจารย์ชนะพลเนาะจ้ะงวดที่แล้วดับบนห้าเอาอยู่ออกอ่าศูนย์หนึ่งเก้างวดนี้ดับเก้าว่าสันพี่น้องจ้าพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเจ้าจอเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าจอเด่นทุกเด่นบนทุกหลักกันแล้วกันเนาะพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นมาศูนย์มาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้ห้ากับสองตัวใดสีมาจวดจาดฟาดบึมค่ะเด่นบนเจ้าจอเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของ เอส เค อี เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน่าจะเป็นแนวทางของแอดนำค้างเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้าศูนย์หนึ่งเก้างวดนี้พี่น้องจ้าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ แคปหน้าจอได้เลยจ้าพี่น้อง ตรงๆสามตัวบนตรงๆพิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของแอดนำค้างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดฮับโฮมกันเนาะจ้ะแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะเอามาจับมัดโฮมกันได้จับคู่ล่าง จับคู่ล่างได้อยู่ที่เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและเก้าหกมักกระจวดมาเบิงได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิงค่ะพี่น้องเพิ่นคือเข่าดีแท้ค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเข่าศูนย์หนึ่งเก่าเลยได้จ้าพี่น้อง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าหนึ่ง หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเจ็ดเน้นเน้นหนึ่งสองแปดพี่น้องสามตัวบนตรงตรงงวดที่แล้วกะเข่าว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะซื้อเพิ่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง อ่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องถ่ายคลิปนี้ ยายไพ่กะขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้า มารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า